สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะฮะเพราะว่ามัวแต่ไป เคลียร์งานอยู่นั่นเองนะเอ๊ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็อัดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่ว่าเออนั่นแหละนะฮะ อ่ะก็เป็นว่าตอนนี้ก็ว่างแล้วนะฮะก็เลยมา cast ได้นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณ Ripper นะครับผมเล่นเป็น Terran สีแดงอยู่ฝั่งขวานะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ Flash Flood นะครับผมเป็น Zerg สีน้ำเงินอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Whispers of Gold นะครับผม แล้วก็คุณ Ripper ฝั่งสีแดงนี่อยู่ในลีก Diamond นะฮะส่วนคุณ Flash Flood นี่ก็ อยู่ในลีกอะไรนะ Platinum นะฮะ Platinum นะครับผมซึ่งภาษาไทยจะเรียกว่าทองคำขาวนะฮะไม่ใช่ทองขาวนะครับ ถ้าทองขาวนี่คือ white gold นะแต่ว่าถ้าทองคำขาวนี่คือ Platinum นะฮะ แน่สอดแทรกความรู้ทางด้านภาษานิดหน่อยนะ แต่ว่าบอกไว้เผื่อคนไม่รู้นะ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะแต่ว่าดูทรงแล้วก็เป็นการเป็นงานกันอยู่นะฮะฝั่งสีแดง โอเคเหมาะสมกับลีก Diamond ดีนะลง barrack ตรงนี้แล้วก็ wall บ้านด้วย supply depot 2หลังนะส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็เล่น Hatch Gas Pool นะฮะ <coughs> ลง Hatchery ตามด้วย Extractor แล้วก็ Spawning Pool นะฮะ ก็ต้องใช้เวลาสักพักนะครับกว่า Spawning Pool จะเสร็จนะครับผม อันนี้ก็เป็น replay ของผู้เล่นทั่วไปนะไม่ใช่ replay เกมแข่งขันนะฮะ แต่ว่า replay แข่งขันเดี๋ยวจะมีให้ชมแน่ๆนะฮะ ตอนนี้เราก็ดู replay ธรรมดาธรรมดากันไปก่อนนะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งจะว่างกลับมาทำคอนเทนต์นะฮะเพิ่งว่างกลับมา cast นะครับผมก็ ขอเป็น ลีกปกติก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคอ่ะฝั่งสีแดงนะฮะลง base 2ต่อนะครับ อย่างรวดเร็วตรงนี้ barrack ลงมา barrack ไม่ได้สร้าง Reaper นะแต่ว่าเปิดเป็น reactor ต่อเลยนะ อย่างเร็วนะฮะและตรงนี้ว่ายังไง Refinery โอเคหลังที่2กำลังตามมานะตรงนี้ drop mill ลงมาช่วยเก็บแร่ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ base 2มาแล้วนะฮะ มีการกดResearch Speedling ด้วยนะ Metabolic Boost นะครับผมตรงนี้กด Hatchery มา2ตัวเออไม่ใช่ Hatchery กด Queen มา2ตัวนะฮะ มี Zergling แล้วเมื่อกี้ เหมือนจะเห็นเขาสร้าง Zergling มามากกว่านี้อ๋อนี่ไงนี่ไงอีกคู่หนึ่งนะตอนนี้มี Zergling อยู่4ตัวนะ จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเล่นเป็น Zerg แล้วเจอ Terran เนี่ยจะต้องรีบสร้าง Zergling ให้เร็วที่สุดนะประมาณ สร้างได้สัก6ตัวเงี้ยจะถือว่าดีนะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วผู้เล่น Terran เนี่ยมักจะเล่นเป็น Reaper นะแล้วก็จะเขาก็จะส่ง Reaper เข้ามา scout มา harassment แนวเร่นะ คุณก็จะต้องใช้ Zergling ในการป้องกันบ้านไปก่อนนะก่อนที่ Queen มันจะออกมานะครับ timing มันก็จะพอดีเป๊ะนะฮะ ประมาณนี้แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาไม่ได้เล่น Reaper นะฮะ เขาเล่นเป็น Reactor แล้วก็ปั๊ม Marine ออกมา 4 คนนะ อย่างไวเลยนะครับ จับยัดเข้าบังเกอร์เรียบร้อยนะ อย่างที่เห็นนี้นะครับ ก่อนที่จะลง Supply Depot อีกหลังนึงนะจุดนี้นะ อันว่า Depot นะไม่ใช่ Depot นะนี่ต้องย้ำบ่อยๆนะ เพราะว่าหลายๆท่านนี่ เห็นว่ามีตัว T ตามหลังเนี่ยก็จะอ่าน Depot กันนะ ไม่ใช่นะ มันเป็นคำยืมมาจากภาษาฝรั่งเศสนะฮะคำว่า Depot นะ ฝรั่งเศสถ้ามีตัว T ตามหลังเขาจะไม่ออกเสียงตัว T นะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะฮะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ลง base 3แล้วนะฮะ อย่างรวดเร็วนะครับ ฝั่งสีแดงก็จัดการ wall บ้านอยู่นะฮะ ตอนนี้ขึ้น Starport แล้วนะฮะ Factory มา Starport มา Factory สร้างเป็น Siege Tank นะครับผม กองทัพสุดคลาสสิกของ StarCraft 2 นะ เผ่า Terran นะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ drop mill ลงมาเก็บแร่ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีมันก็เอา Overlord มาประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยนะ ไว้ตรงนี้กับตรงนี้นะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นมุมมองของฝั่งสีน้ำเงินคุณแฟดฝัดก็จะเห็นอย่างนี้นะ เห็น Refinery กำลังทำงานอยู่นะ โอเค ค่อยๆ ขยับเขยื้อนเข้ามานะ Overlord ตัวนี้นะครับ ฝั่งสีแดงไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ฝั่งสีแดงตอนนี้มีเท่าที่เห็นด้วยสายตานะฮะ Marine 4คนนะครับ อีก 4 คนอยู่ในบังเกอร์นะ ตอนนี้ ว่าไงครับ Starport เปิดเป็น Reactor นะฮะ น่าสนใจ น่าจะเล่น Medivac ละมั้ง โอเค อ่ะ ไปครับฝั่งสีน้ำเงิน base 3มาแล้วนะฮะ จุดนี้ โอ้โห เร่งการขยาย creep นะครับ โอเค เล่น เล่นดีอยู่นะ คุณแฟดฟลัดนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่แพลตินัมนะ คือณเวลาที่ผม cast อยู่เนี่ยเขาอยู่ลีกแพลตินัมนะครับผม แต่ว่าในปัจจุบันนี่ ในเวลาที่ท่านดูคลิปเนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปลีกอื่นแล้วก็ได้นะ หรือว่าอาจจะลงมาก็ได้นะ ต้องเรียนไว้ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะ นี่ โอเค อ่ะ ตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห barrack สี่หลังชัดเจนฮะ เล่น bio เน้นๆนะครับผม ส่วนฝั่งสีน้ำเงินออก Baneling Nest มาเลยนะฮะ ชัดเจนนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอเค เห็นแล้วครับ ชัดเจน ดีนะฮะที่เล่น อะไรนะ เล่น Baneling นะฮะ เล่น tech Baneling เอามาไว้เคาน์เตอร์กองทัพ bio นะ อย่างเช่น Marine นี่เป็นต้นนะฮะ คือถ้าลง barrack สี่หลังนี่คงไม่เล่น Marauder แน่ๆนะ เล่น Marine ชัดเจนนะครับ Marine เป็น unit อเนกประสงค์นะ เป็น unit แบบกลางๆนะ ไม่ได้สุดไปทางใดทางหนึ่งนะ แต่ว่าไวกิ้งนี่เอามาน่าจะเอาไว้เคลียร์ Overlord นะ โอเคตรงนี้ว่ายังไงครับ สร้าง supply เสร็จปั๊บ โอเค ยุบลงให้ SCV กลับเข้ามาในบ้านนะฮะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้อัปเกรดขึ้นบวก1 melee กับบวก1เกราะภาคพื้นดินอยู่นะ โอ้โห Zergling เป็นฝูงเลยนะ Centrifugal Hook กำลังมานะ ก็คือ speed Baneling นั่นเองนะครับ อัปเกรดเสร็จปั๊บ Baneling เนี่ยจะเปลี่ยนแอนิเมชันจากการเดินไปเป็นการกลิ้งเอานะ <laughs> แล้วตรงนี้ creep tumor 3 ตัว เน้นๆนะฮะ ค่อยๆขยาย creep มาเรื่อยๆ แล้วฝั่งสีแดงเขาไม่ไป harass หน่อยเหรอไหนเขาดูมุมมองฝั่งสีแดงสิ คุณริปเปอร์ โอ้โห เห็นแค่ base 2เห็นอยู่แค่นี้นะ คือกะจะเล่นเกมแบบโถมทีเดียวใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฝั่งสีแดงเล่น2 base โอ้โห2อย่าบอกนะว่าจะเล่น2 base all in ก็เป็นไปได้อยู่นะ แต่ว่า2 base เนี่ยมันจะป้อนทรัพยากรให้กับ production ได้พอเพียงอยู่แล้วครับเนี่ย โอ้พออยู่นะ โอเค พออยู่พออยู่นะฮะ ตอนนี้ ต่อ Tech Lab 2หลังนะครับ เพื่อสร้าง Marauder นะครับ โอเค มี Marauder ก็ดีนะ เป็นตัวที่เอาไว้ tank unit Baneling นะ ซึ่ง ฝั่งสีน้ำเงินโอเค กำลังจะมานะฮะมาแล้วนะครับ Baneling ตอนนี้ speed ยังไม่มานะ ยัง research ไม่เสร็จนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจังหวะนี้ เปลี่ยนเอ็มทุยโอ้ยลิ้นพันกันขออภัยนะฮะ เปลี่ยนแอนิเมชันไปเป็นการกลิ้งนะ อย่างที่บอกไปนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน drop ตัว Changeling ลงมานะฮะ Changeling เอาไว้ scout นะฮะ เอาไว้แทรกซึมนะ สามารถแปลงร่างเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ unit พื้นฐานของฝั่งตรงข้ามได้นะ ซึ่งในกรณีของ Terran เนี่ยก็จะเป็น Marine นะ ถ้าเป็นของ Protoss มันก็จะแปลงร่างเป็น Zealot นะ ถ้าเป็น Zerg ด้วยกันก็จะเป็น Zergling นะ ตรงนี้อันนี้อะไรเนี่ย ลานซ่อมแซมทอนะ ทอหรือโอดินเนี่ย น่าจะโอดินนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้ไวกิ้งเข้ามาเคลียร์ Overlord นะ supply ยังไม่บล็อกนะฮะ มีเยอะอยู่นะครับ supply ฝั่งสีน้ำเงินนะ แล้วตรงนี้ไงครับ ตัวแตกไปอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็หล่นลงมาตรงนี้บึ้มนะฮะ รู้สึกว่าแบบนี้นี่ เขาจะเซตไว้ให้แรงโน้มถ่วงมันต่ำกว่าปกตินะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นนะ แต่ว่าเอาจริงๆ ในมุมมองผู้เล่นเนี่ย ถ้าหากว่า เศษซากมันลอยไปลอยมาเนี่ย มันจะบดบังทัศนียภาพนะ มันจะบดบังทัศนวิสัยนะ ไม่ใช่ทัศนียภาพ ทัศนวิสัยนะครับ บางทีจะทำให้ มองภาพรวมของ สนามรบ ผิดพลาดไปได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นเอามันก็ ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าแบบเกมแข่งขันอะไรเงี้ยนะฮะ อันตรายอยู่นะ แล้วตอนนี้ว่าไงครับ Baneling ไหลเข้ามาบึ้มใส่ โอ้โห เรียบร้อยครับ หายยกฝูงเลยนะฝั่งสีน้ำเงิน ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เน้น Baneling นะครับผม Baneling กับ Zergling นะ เป็นกองทัพที่ อ่อนปวกเปียกนะ <laughs> อ่อนแอนะครับ unit หายเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วประเด็นคือ Baneling อ่ะ มันเป็น unit melee ไง มันต้องเข้าประชิดนะครับ ถึงทำ damage ได้นะ เหมือน Zergling นะครับ ซึ่งกว่ามันจะเข้ามาได้นะ ก็จะโดนสกัดไปด้วยMarine Marauder ไปแล้วนะ ว่า Marine Marauder เนี่ยเป็น unit โจมตีระยะไกลนะครับ เป็น range unit นะครับ อย่างที่เห็นอย่างนี้นะ แล้วว่าไงครับ รับทหารขึ้นยาน แล้วไงคุณจะมา drop บน base นี้ใช่ไหม ฝั่งสีแดง ใช่หรือเปล่า โอเค ใช่นะ มาแล้ว <coughs> มาแล้วนะฮะ โอ้โห อย่างนี้เลยนะครับ ลงมายิง Queen ระเบิดตูมเรียบร้อย Queen แตกนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมี Baneling เข้ามาไม่ทันนะฮะโอเคได้ไปนิดหน่อยนะ น่าจะได้ไปสัก 2-3 ศพนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงถอยทัพกลับบ้านก่อนนะฮะ กลับมาฟาร์มใหม่ กลับมารวมพลกันใหม่นะฮะ <coughs> ช่วงนี้ถ้า เสียงผมเปลี่ยนไปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอากาศแถวบ้านผมนี่คือ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ ปรับตัวไม่ทันนะครับผมก็จะมีผลต่อ เส้นเสียงนิดหน่อยนะ <laughs> ประมาณนี้โอเคแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงมา drop นะจุดนี้นะ แล้วตรงนี้โอ้โห creep กำลังสร้างอยู่เลยนะ กดสแกนเรียบร้อยครับ มุดดินก็ไม่พ้นนะ ตายไปนะฮะ เสียเลยนะครับจังหวะนี้โอเคตายไปอีก3นะฮะ แล้วในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลง base 4 base 5ต่อนะ 1 2 3 4 5 โอเค นะครับมาลงไว้ณจุดนี้ด้วยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับปะทะกันนะครับ อย่างดุเดือดนะครับ Baneling เข้ามาระเบิดบึ้ม เรียบร้อยครับผมได้ไป เยอะพอตัวนะฮะแต่ว่าก็เยอะไม่พอที่จะทำให้ฝั่งสีแดงต้องถอยทัพนะครับ ตอนนี้ยังไงครับกด Baneling เข้ามาแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงค่อยๆขยับเข้ามาด้วยนะเนี่ย Baneling จะทันไหมฮะแล้ว Queen แตกไป3ตัวโอ้โหอย่างไว เรียบร้อยครับส่ง Zergling เข้าไปแทงตายก่อนนะเรียบร้อย ตรงนี้เอา Baneling ออกมาได้แล้วครับโอ้โหโดนสกัดเข้าไปได้แต่ว่าก็เข้าประทะทุยเข้าประทะไปได้อยู่นะ โอ้โห Marine เหลือรอดอยู่แค่นี้นะอยู่ในยานอีก2คน3คนนะ base นี้ต้อง cancel ไปนะฝั่งสีน้ำเงินไม่ไหวนะต้องรอ base นี้ให้เสร็จนะครับ แต่ว่า base นี้น่าจะไม่โดนอะไรนะฮะเพราะว่าแอบมาสร้างไว้นะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาบุกขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้แล้วนะสีน้ำเงินเขาจะแก้ทางยังไงนะสีประเด็น <laughs> แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ลง base เพิ่มนะครับอีก2นะรวมทั้งหมดเป็น4 base นะครับ Zergling ไหลเข้ามาโดนยิงตายเรียบร้อยครับผมแล้วเมื่อกี้ผมเห็นเขาสร้าง spire อยู่นะอยู่ไหนฮะ อยู่นี่นะ spire แต่ไม่ได้กด unit ภาคอากาศมาเลยนะฝั่งสีน้ำเงินไม่มี Muta นะ เท่าที่เห็นนะแต่ว่ากองทัพตรงนี้โอเค siege tank หายไปแล้วทหารก็ไม่น่ารอดนะจังหวะนี้อุ้ยรอดด้วยนะโอเค รอดได้ไม่น่าแปลกใจนะเพราะมี Medivac คอย heal นะครับตั้งกี่ลำ1 2 3 4 5 6 7 8 ลำนะฮะอย่างเยอะเลยนะครับ เยอะไปไหมครับเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดงเอาสร้างฐานเสร็จแล้วคุณก็ไม่เก็บแร่ต่อนะ จังหวะนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะฝั่งสีแดงโอ้โหทรัพยากรอย่างเยอะ อย่างเยอะเลยนะ แต่ว่าอัปเกรดเพิ่งจะขึ้นบวก1ไปนะ บวก1 damage ให้กับทหารราบนะฮะ แล้วก็บวก โอเค บวก1เกราะกำลังตามมานะ ตรงนี้ไว้ครับ เอาดึง Marine ออกมา แล้วก็ไม่เคลื่อนทัพนะฮะ อ้าว กองทัพตรงนี้หายหมดแล้ว เหลือแต่ยานนะ Medivac ฝูงหนึ่งนะฮะ กับไวกิ้งอีก1ลำนะครับ โอเค บินกลับบ้านนะฮะ อยู่ที่บ้านนี้ก็สร้างกองทัพเพิ่มเติมนะครับ มี Widow Mine เข้ามาด้วยนะฮะ เป็น unit ที่เอาไว้ทำ zone control นะฮะ ฝั่ง Terran นี่จะเป็นฝั่ง เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเผ่าที่ทำ zone control ได้ดีมากนะฮะ ก็คือการควบคุมพื้นที่นะฮะ เพราะมี unit ที่ทำหน้าที่นี้ได้เยอะนะ อย่างเช่น Siege Tank นะ Widow Mine นะครับ Liberator นะ หลักๆนะ 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีบังเกอร์ด้วยนะ เอา SCV ไปลงบังเกอร์อัดหน้าบ้านอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินฮะ ฝืนตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 base นะฮะ base นี้กำลังตามมานะ base ที่อันนี้จะต้องเรียกว่า base 6นะฮะ ส่วนตรงนี้คือ base 5นะครับ แล้วตอนนี้มีเสียงสแกนดูนะครับ ฝั่งสีแดงสแกนพื้นที่ดูนะครับ อย่างเยอะเลยนะฮะ โอ้โห 3 วงเลยนะ แล้วก็เคลื่อนทัพมานะจุดนี้นะครับ มี Widow Mine ต้องมุดดินแล้วครับ จังหวะนี้ไม่งั้นโดนแทะนะครับ เรียบร้อยครับ มุดดินไปแล้ว แล้วตรงนี้มี Muta บินเข้ามาแจมด้วยนะ เรียบร้อยครับผม ฝั่งสีแดงต้องรับทหารขึ้นยานหนีตายนะ Muta บินมาขนาดนี้จะหนียังไงครับ Medivac แตกไหม ยังไม่แตกนะ แต่ว่า Siege Tank เข้ามา บึ้ม บึ้ม เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่รอดนะฮะ กระจุยกระจายนะครับ ไหลมาไกลมากนะฮะ และในขณะเดียวกันนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเหมือนจะเข้าตีได้แต่ยังไม่ได้นะ ต้องถอยก่อนนะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ก็มารวมพลกันนะครับ ไม่แน่นะ เกมมันอาจจะพลิกมันเป็นฝั่งสีน้ำเงินได้เปรียบก็ได้นะ คราวนี้เพราะว่าเขาสร้าง Muta มาแล้วนะ ฝูงหนึ่งเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวเลยนะ แล้วก็มีอัปเกรดบวก1 damage ด้วยนะกำลังมานะ ส่วนตรงนี้ Evo Chamber อัปเกรดบวก1 Missile Attack นะฮะ อัปเกรดให้ใครอ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินเล่นเดี๋ยวสีน้ำเงินเล่นอะไรครับเนี่ย Muta อัปเกรดให้ Queen เหรอ แปลกๆนะฮะ อ๋อ Hydralisk Den อ๋อ อยู่นี่นี่เอง แต่ว่าเขายังไม่ได้กด Hydra มาเลยสักตัวนี่ มี Ling Bane แล้วก็ Muta นะฮะ เท่าที่เห็นนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงกาจะเข้าที่ฝั่งขวานะฮะ มี Siege Tank นำมา เอ้ย ตามมาด้วยนะ 1 คันนะครับผม ตรงนี้ฝั่งสีแดงสแกนดูเลยนะ เรียบร้อย สีน้ำเงินก็คงจะรู้ตัวแล้วนะครับ ว่าฝั่งสีแดงเขาเข้ามานะจุดนี้นะ ยิง Creep Tumor ตายไป2แล้วนะ เอส siege tank ทำไมมันบึ้มบั้มเมื่อกี้กดผิดหรือเปล่าฮะยิง siege tank ตัวเองทิ้งหรือเปล่า ดูไม่ทันนะครับ แต่ว่าที่แน่นะฝั่งสีน้ำเงินตามมาเก็บงานนะ จังหวะนี้ต้องรับทหารขึ้นยานนะครับ Muta จะทันไหมครับ Muta ได้ไหมได้ไป1ลำนะครับ2ลำเลยโอ้โหฝั่งสีแดงเสียทหารไป2ลำ ตายยกลำลำที่3นะครับโอเคลำที่4ก็น่าจะไม่รอดด้วยนะดูทรงแล้วนะครับ สรุปแตกยกลำนะจังหวะนี้แล้วตรงนี้ก็ โถมเข้ามานะครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหฝั่งสีแดงไม่ไหวนะ GG นะครับกำลังจะพูดเลยนะ เกมพลิกนะฮะมาเป็นฝั่งสีน้ำเงินชนะนะครับคุณ Flash Flood นะครับผม โอ้โหอย่างเดือดเลยนะ ชนะได้เพราะว่าสร้าง Muta นะ สร้าง Muta ออกมาไล่ยิงตัว Medivac ที่ ขนส่งทหารอยู่นะแล้วฝั่งสีแดงเขาก็ไม่ drop ทหารลงด้วยนะ ก็ตายยกลำเลยนะอย่างที่เห็นไปนะครับสรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Flash Flood ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ